สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาทำการทดลองที่เจ็ดนะครับเรื่องความหนืดของของไหลนะครับ โดยจุดประสงค์ของการทดลองนะครับเราจะมีทั้งหมดด้วยกันสองข้อนะครับข้อที่หนึ่งนะครับเราจะศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับเมื่อถูกแรงต้านจากของเหลวนะครับข้อที่สองนะครับเราจะหาค่าความหนืดของของไหลนะครับมีสัญลักษณ์เป็นตัวอีต้านะครับเป็นตัว N หางยาวนะครับ ทฤษฎีนะครับพวกเราก็ศึกษาได้ในเอกสารแต่ว่าอาจารย์จะพูดคร่าวๆนิดนึงนะครับ เราจะหาค่าความหนืดของ ของเหลวที่อยู่ในกระบอกทรงกระบอกนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกลีเซอรีนนะครับ กลีเซอรีนนะครับเราจะใช้ทฤษฎีนะครับในการศึกษานะครับโดยการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับที่มีลักษณะทรงกลม นะครับเมื่อเมื่อเคลื่อนที่ในของเหลวนะครับมันจะมีเกิดนะครับ แรง นะครับน้ำหนักของ ของวัตถุนั้นนะครับจะถูกต้านด้วยนะครับ แรงหนืดและก็แรงลอยตัวนะครับ ในช่วงแรกนะครับที่อาจารย์เลเบลไว้เป็นช่วง A ไปถึง B นะครับช่วงนี้แรงทั้งสามแรงนะครับจะยังไม่สมดุลนะครับวัตถุจะ วัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งค่าหนึ่งนะครับพอถึงระยะ B นะครับ แรงทั้งสามแรงจะสมดุลกันนะครับ ทำให้วัตถุของเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับเพราะฉะนั้น การทดลองของเราเราจะเราจะหาความเร็วคงที่ในช่วง บี ซี นี้นะครับว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับโดยนะครับการทดลองนะครับ เราจะใช้นะครับ อุปกรณ์การทดลองดังนี้นะครับชุดการทดลองเนาะอันนี้นะครับ จะเป็นชุดการทดลองนะครับ ความหนืดของของไหลนะครับประกอบด้วย ท่อนะครับที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอกยาวนะครับข้างในเป็นกลีเซอรีนนะครับนาฬิกาจับเวลา ครับตัวนี้จับเวลาได้นะครับ จับเวลาได้สองคือลูกกลมโลหะนะครับ ลูกกลมโลหะเราจะใช้ทั้งหมดสี่ขนาดด้วยกันนะครับ สี่ขนาดด้วยกัน นะครับ ลูกกลมโลหะนะครับ โดยขนาดรัศมีนะครับอาจารย์จะขึ้นกราฟิกให้นะครับขึ้นกราฟิกให้ให้พวกเราบันทึกลงไปในตารางผลการทดลองพวกเรานะครับ สังเกตว่าตารางผลการทดลองพวกเราเนี่ย หน่วยนะครับจะเป็นเมตรนะครับแต่ว่าที่อาจารย์ให้นะครับจะเป็น มิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราเปลี่ยนหน่วยจากมิลลิเมตรเป็นเมตรนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนคอลัมน์ที่สองนะครับ จะเป็นรัศมียกกำลังสองนะครับพวกเราก็เอาค่ารัศมีนั้น ยกกำลังสองซะนะครับให้ระวังทศนิยมดีๆนะครับบันทึกทศนิยมไหนก็บันทึกทศนิยมนั้นให้เท่ากันทั้งคอลัมน์นะครับ โอเคนะครับต่อไปการจะหาค่าความเร็วได้ในช่วง B ถึง C นั้นนะครับ เราจะหายังไงจากความเร็วนะครับเท่ากับระยะทางส่วนด้วยเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ระยะทางนะครับระยะทางนี้ บี ซี นะครับให้พวกเรานะครับวัดระยะทาง บี ซี นะครับมีระยะห่างเท่าไหร่ แต่ว่าอาจารย์จะให้นะขึ้นดังกราฟิกนะครับระยะทาง เอส บี ซี นะครับ ให้พวกเราบันทึกเป็นหน่วยเป็นเมตรนะครับ เป็นเมตร เสร็จแล้วพอรู้ระยะทาง เราจะจับเวลาในการเคลื่อนที่นะครับ ของลูกกลมเหล็กในช่วง บี ซี นะครับ พอได้มีระยะทางมีเวลาเสร็จปุ๊บเราก็สามารถหาค่าความเร็วในช่วง บี ซี ได้นั่นเอง ซึ่งเป็นความเร็วคงที่ในช่วงนั้นนะครับ การทดลองนะครับมีทั้งหมด ลูกกลมเหล็กมีทั้งหมดสี่ สี่ระยะนะครับ มีสี่รัศมีมีสี่ค่านะครับแล้วก็เริ่มเลยแต่ละตัวนะครับแต่ละค่าอาจารย์จะทดลองหนึ่งตัวให้ดูก่อนนะครับ รัศมีค่าหนึ่งนะครับ อาจารย์จะหย่อนลูกกลมเหล็กลงไปนะครับ นะครับ เสร็จแล้วลูกกลมเหล็กก็จะวิ่งลงไปนะครับ พอถึงช่วง B กดจับเวลาครับ ถึงช่วง C หยุดเวลานะครับ เราก็จะได้นะครับเวลาของลูกกลมเหล็กเราที่เคลื่อนที่นะครับ จากระยะ B ไปถึง ระยะ C นะครับก็จะได้เวลาออกมานะครับ บันทึกเวลาลงไปนะครับในหน่วยวินาทีนะครับ นะครับในหน่วยวินาที แต่ละขนาดทำทั้งหมดสามครั้งนะครับสามครั้งเสร็จแล้วก็หาค่าเฉลี่ยออกมาส่วนความเร็วนะครับเราก็เอาระยะทางก็คือเป็น ระยะทาง S นะครับ บี ซี นะครับหารด้วยเวลาเฉลี่ยของเราเราก็จะได้ออกมานะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูอีกหนึ่งระยะแล้วกันนะครับ หนึ่งระยะแล้วกัน นะครับ หย่อนลงไปนะครับ นะครับ ลูกโลหะช่วงนี้มันจะมีความเร่งอยู่นะครับ พอถึงช่วง B นะครับ มันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ให้เริ่มจับเวลา หยุดจับเวลาที่จุด C พอดีนะครับเราก็จะได้เวลาออกมานะครับแต่ละอันทำสามครั้งหาค่าเฉลี่ยนะครับ ครับ ต่อไปนะครับพอเราได้ตารางแล้วนะครับ ได้ตารางแล้วให้พวกเรานะครับวิเคราะห์ผลการทดลองนะครับโดยการเขียนกราฟนะครับให้พวกเราเขียนกราฟนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างรัศมียกกำลังสองนะครับกับความเร็วสุดท้ายนะครับหรือความเร็ว v นั่นเองนะครับ เพื่อหาค่าความชันของกราฟนะครับซึ่งเราแทนสัญลักษณ์ความชันของกราฟเป็นเป็นค่า g นะครับ เมื่อได้ความชันของกราฟนะครับให้พวกเรานะครับนำค่าความชันของกราฟนะครับมาคำนวณหาค่าความหนืดหรือตัวอีต้านะครับจากสมการความหนาแน่นของลูกกลมเหล็กกับของเหลวนะครับอาจารย์ได้ให้ไว้ในกราฟิกแล้วเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้พวกเราหาค่าเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนนะครับของค่าความหนืดหรือตัวอีต้านะครับซึ่งค่าความหนืดนะครับค่าจริงนะครับมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดสามสาม นะครับนิวตัน วินาทีต่อเมตรกำลังสองนะครับ หาดูว่าเปอร์เซ็นต์ error เป็นยังไงบ้างใกล้เคียงหรือเปล่านะครับเสร็จแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการสรุปและวิจารณ์ผลการทดลองนะครับตาม step เดิมๆที่เราเขียนมานะครับ สำหรับการทดลองนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับ